เค นะครับ สวัสดีครับผม วันนี้อยู่ผมอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้เนี่ย เราจะมาทำการเล่นผลอ่าเมล่าผมมาผลที่จะตื่นแล้วผมมาตัน max หกสิบผมมาว่าเป็นยังไงผมมาก่อนไปดูเนี่ยไปดู skill หรือเข้าไปดูการ damage ว่าเท่าไหร่ดีกว่าครับผม ไปไปดูดีกว่าครับ เอาแบบอ่าแบบยังไม่ตื่นนะคน เดี๋ยวปรับแบบไม่ตื่นก่อน แต่ เค เอฟ ไม่เกี่ยวครับ เค เอฟ มันอันนี้แล้ว ให้มันพูดเร็วขึ้นโอเคครับ ไปโอเคเรามาถึงสถานที่ที่แบบมาดู damage ดีกว่านะ เริ่มจาก skill Z ผมมาหิ่งห้อยเพลิงฮะ ไม่ใช่หิ่งห้อยเพลิงผมปรับไปนิดนึงเออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมตอนแรกผมลืมเอาไอ้ของทางที่ออกเดี๋ยวเอาออกแป๊บนึง เอาเอาเว้ยละอืม เอาออกก่อนนะ โอเคเอาจริงละ มา skill Z ผมมา damage จริงๆมัน สี่ศูนย์ห้าเก้านะครับ damage ตามนี้ โอเครอ cooldown หนึ่ง มา สี่ศูนย์ห้าเก้าอืมแต่ฮาคิครับ สี่ศูนย์ห้าเก้าเหมือนเดิมผมมาอืมเหมือนเดิมครับผมมาอีกครั้งหนึ่ง สี่ศูนย์ห้าเก้าก็เดิมโอเค damage ไม่เปลี่ยนผมมาเปิดฮาคิใส่คีเหมือนเดิมทุกอย่างผมมาโอเค ต่อไป skill Z ผมมา สองแปดเจ็ดห้านะครับโอเคเอาใหม่ครับ สองแปดเจ็ดห้าเหมือนเดิมผมมาเปิดฮาคิดูครับผมมา ไปดูอีกครั้งหนึ่ง สองแปดเจ็ดห้าเหมือนเดิมครับผมมาเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งครับผมมาโอเคผมเอามุมไกลดูบ้าง สองแปดเจ็ดห้าเหมือนเดิมผมมาไม่เปลี่ยนผมเปิดฮาคิเปลี่ยนคลิปไม่เกี่ยวอะไรผมมาปิดฮาคิผมมามาดู skill C ผมมา skill C ครับ สี่ศูนย์ห้าเก้านะครับโอเค เดี๋ยวเอาใหม่ครั้งนะครับเดี๋ยวไปชี้ตัวนะโอ้ สี่ศูนย์ห้าเก้านะครับโอเคผมเปิดฮาคิมากกว่าผมมาไปดูจริงๆว่ามันเปลี่ยนไหม สี่ศูนย์ห้าเก้าเหมือนเดิมผมมา ก็เผื่อมีอะไรเปลี่ยนผมก็อันนี้กันเนาะมาอีกครั้งหนึ่งกัน เหมือนเดิมผมมาโอเคเหมือนเดิมผมมาก็ปิดฮาคิไปผมมาต่อไป skill ultimate ถ้าไม่ตายใหญ่ผมมา skill V ใช่ไหม มา skill V ครับ ห้าสี่สิบสองครับผม โอเคเอาใหม่ครั้งนะครับโอเคเอาใหม่ผมมา ห้าสี่สิบสองเหมือนเดิมเปล่าไม่รู้กันนะคุณก็ย้อนดูใหม่กันครับมาเปิดฮาคิบ้างดูมีอะไรเปลี่ยนไหมโอเค มา ห้าสี่สองเหมือนเดิมผมมาไม่ได้เปลี่ยนผมมาอ่ะเดี๋ยวเราอีกครั้งหนึ่งกันนะครับโอเค เหมือนเดิมน่าจะเหมือนเดิมโอเคครับผมมาต่อไปเนี่ยถึงเปิดฮาคิเปลี่ยนคลิปเหมือนเดิมทุกอย่างผมมาต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัปติเมตอ่า วี สอง ผลมั่งผมมาเฮ้ยผลไฟผมมาโอเคเดี๋ยวขอตัดไปเอาไปหนึ่ง โอเคครับอันนี้คือแบบ วี สอง ตื่นนะครับผมมามาดู วี สอง ตื่นว่ามันมี damage เท่าไหร่กันผมมา ไป รอมาผมถึงมันเกิดแป๊บนึงก่อน โอเคเกิดแล้วครับผมมา skill Z ผมมาแบบไม่เปิดฮาคินะครับ อ่าหิ่งห้อยเพลิงครับ สี่สามเก้าแปดอืมข้อเคสผมมาเดี๋ยวรอใหม่ครั้งนะอุ้ย cooldown รู้ด้วยดิ สี่สามเก้าแปดก็เหมือนเดิมผมมาเดี๋ยวขอยิงแบบบนพื้นก่อนมา อันนี้แบบบนพื้นนะไปหนึ่งขอลองดูครั้ง สี่สามเก้าแปดอืมเหมือนเดิมผมมามาเปิดฮาคิมั่งวะ ว่าเป็นยังไง สี่สามเก้าแปด ก็เหมือนเดิมผมมาเดี๋ยวรอครั้งหนึ่งครับ มาใกล้ๆเลยกันนะ อุ้ยเร็วเกินสี่สามเก้าแปดเหมือนเดิมผมมาโอเค ไป skill X ก็มาผมมา skill X ก็ หมัดไฟผมมาหมัดคี สามโอ้ยอันนี้เป็น damage แบบโดนไฟเป็น damage สุ่มผมครับสมมติว่าเป็น damage มันขึ้นอ่ะผมนับเป็น damage สุ่มนะผมมาสุ่ม damage นะผมมาโอเคนะข้อไม่มีแล้วผมมา ครับอันนี้ผมนับว่าไม่รู้วัดวิเคราะห์ได้เป็น damage สุ่มกันผมนับอย่างนี้ไปเปิดฮาคิดูบ้างวะอาจจะแรงก็ได้ มา แบบบนพื้นบ้าง โอเค อันนี้ผมขอตัดข้ามนะผมวิเคราะห์พลังไม่ได้ผมมา คือมันโดนไฟแล้วก็ไม่รู้จะโดนเท่าไหร่ไง ข้ามมา โอเค ก็ damage ของมันนะ ไปต่อไป skill C มาของครับ skill C ครับ โอเค แล้วก็เมื่อกี้มองไม่ทันนะเอาใหม่ครั้งนะคน สี่สองสองแปดนะครับโอเคสี่สองมาแปดนะครับพอดูใหม่ครั้งนึงเข้ามาต่อไปเปิดฮาคิมั่งครับ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ สี่สองสองแปดเหมือนเดิมผมมา damage ไฟอันนี้ก็ทำได้อยู่ไปเดี๋ยวใหม่ครั้งนึงครับ สี่สองสองแปดเหมือนเดิมผมมาโอเคผมมา อันนี้ก็เป็น damage สุ่มผมมาข้างล่างนี้โอเคไปต่อไป skill V skill V นี่รู้สึกผมจะสงสัยคือแบบถ้าเรากดค้างผมมันจะใหญ่ขึ้นผมมา แบบตื่นนะ วี สอง นะครับ ใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวเอามาไหมขอดูขนาดมันก่อนนะโอเคมุมนี้จะได้มา skill V ผมมาอันใหญ่สุด ไปลงเลย จำไว้ครับกูโคงกูกว้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองแบบกดรีบกดเลยนะแบบกด จี บี วี ตัวเดียวเลยนะมาครับรีบกดนะกดครั้งเดียวครับ อ่ามันอันเล็กครับผมนะโอเคความต่างมันตรงนี้ผมนะ ไปไปดู damage จริงๆมันดีกว่าครับ เดี๋ยวผมขอรวดเดียวเลยกันนะครับ มา คือ skill นี้ skill เดียวพอเปิดฮาคิพีคิคงจะเหมือนเดิมแหละครับผมนะไป อันนี้รูปแบบกดค้างนะครับว่า damage แรงเท่าไหร่กันนะ โอเคมา โอเค โอ้ยอันนี้ผมนับว่าเป็น damage สุ่มแล้วกันนะครับ damage สุ่มไปกดครั้งเดียวมา กดครั้งเดียวครับมา ก็แรงอยู่นิดนึงนะ ข้อตามนั้น skill ข้างบนถูกไหม max หกสิบครับไปะเราไป พี พี คนอื่นว่าจะมีใครไหม โอ้มีค่าหัวเก้าสิบหก เลยครับผมมาไป เดี๋ยวผมไปแต่งตัวก่อน โอเคเตรียมพร้อมแล้วมาไปหาเหยื่อกันดีกว่าครับ อ่ะ อันนี้เล่นแบบ วี สอง นะคุณ ผมยังตู้กันอยู่โอ้ยโดนแล้วล่ะอันนี้ จี จี ไม่ใช่โปรปะเนี่ย ไม่ใช่มั้ง เห็นมันเร็วดี ไปเราเข้าไปยุ่งกับมันดีกว่า มาแล้ว มามา เก็บอีกไปก่อนเลย คิว วี ไป อยู่ให้เพิ่ม มา คิว วี ครับ หิวให้เพลิงหิวให้มึงปาไม่โดนเลย ขอโทษนะ เราขอยุ่งก่อนถ้าปิงผมแบบไม่ขึ้นนะปิงหนึ่งร้อยเนี่ยมันทำให้ผมเล่นลำบาก มันหนีแล้วผม เอาจริงใครหนีผมว่าไม่ผมขี้เกียจไล่ตามมันนะบางครั้งมันหนีเร็วมากเลย โอ้ยปิงขึ้นอีก เนี่ยคนปิงมันขึ้นแล้วมันแบบมันเล่นยากอะ skill ออกช้า ต้องหาเซิร์ฟดีๆเนี่ยเอาแล้วเนี่ย เนี่ยทุกคนเทคนิคเอาแล้ว ไม่ชอบมุดพวกนี้มุดแล้วก็หนีหายไปเลยถ้าเราเข้าไปผมบอกเลยโดนตัดหยอเนี่ยอันเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะ นี่เข้าไปก็กดตัว คิว ซี ถูกไหมกดด้านลงถูกไหม อะไรผมไม่ให้ไปอะ อะไรผมไม่ให้ไปเอาดิผมไม่ให้ไปอะ มาดิผมให้มันไปอะ ยิงค่อยเพิ่มไป ไม่โดนโอ้ย เอาดิผมไม่ให้ไปอะ เอาออกเนี่ยเนี่ยออกเดี๋ยวมันก็ดักผมข้างหน้าผมมาเชื่อผมดึก อืมบักออกไม่ได้ เอาดิเนี่ย เล่นชอบเหลี่ยมอ่ะเองชอบเหลี่ยมเรานะไม่เกี่ยวนะ สกิลมา ตรงกลางผมต้องกราบมันก่อน ผมห้อยเพลิงครับ อืมเอาดิ เอ้ย damage ไม่โดนเนี่ย เรียบร้อยครับผมอะเนี่ยคือผมไม่ชอบคนที่ไม่ต้องมาเหลี่ยมตรงเนี้ย เนี่ยครับผมประตูมันเหลี่ยมนะเจออันนี้มันไม่ก็ผลประตูกันเนี่ยเหลี่ยมอย่างเงี้ย ไม่โคตรเหลี่ยมเลยตรงนี้เอาก็ผมก็จัดการได้ผมอะไปดูคนต่อไปก่อน ทุกคนมันออกมาเอาผมคือเนี่ย น่าจะไม่โอเคไปกว่า ไอหิ่งห้อยเพลิงนี่ผมรู้สึกดูกระจอกเปล่านะผมไม่รู้นะผมเปลี่ยนเป็น skill Z ดีกว่าแล้ว skill Z สึกมันบีอันนี้ดี เห็นมันออร่าดี ผมว่ามีออร่าดีนะครับ อืมถ้าสมมติมันไม่ได้ skill Z เนี่ยผมจะเปลี่ยน skill เป็น skill ของห้อยเพลิงกว่าผมซื้อ skill Z มันดีกว่านะครับ มาครับเราเจอไอ้หมอนี่แล้วเข้ามา มาขอโทษนะเราขอโทษนายฟาร์มอยู่ ขอโทษหมอโทษจริง เอาจริงผมไม่อยากรบกวนคนที่ฟาร์มนะแต่นะขอขอโทษเนี่ย เราแค่อยากลองทดสอบอะ ศูนย์ อืมมันพัน เอ้ยออกไม่ได้นี่ไง เอาเลย เดี๋ยวมัด ความเร็วอู้วันพันครับผมนะ โอเค ศูนย์ เอ้ยเดี๋ยวผมว่ามีคนรักกันเอาก็ได้ผมเอาหมอนี่ดีกว่า เอาต้นไม้ติด เออ มา เอาสิ เอาสิเนี่ย กระสุน เอ้ยไม่โดนมันในกระสุนเนี่ย เอาเดี๋ยวผมหากลับแล้ว อยู่ไหนวะ เอาหายไหน เอาอยู่นี่ ศูนย์ครับ โอ้โห มุมนี้มันแย่มากเลยด่านนี้ไม่ด่านดิ มันพื้นที่มันเยอะแล้วผมเมาส์มันชอบติดนู่นนี่ตะกิวอะ เนี่ยหลบได้ เดี๋ยวกระสุนกระสุน มันหายไปแล้ว มา อืม เล็งครับ ดึงมา ไม่โดนชาร์จตะกิว โอ้โห ตกลงแกจะสู้แกจะหนีเนี่ย เข้าใจว่าไม่หิวเลือด อ่ะกากก่อนผมจะกากก่อน เอาดิเนี่ย เนี่ยอ่าเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวก็หนีเดี๋ยวก็สู้อะไรของมันหมอนี่เนี่ยฉันไม่เข้าใจนายเลย ไปผมไม่อยู่กับหมอเนี่ยหมอปล่อยให้หมอนี่ปาล์มหาคน ไปหาคนอื่นดีกว่าเอ้ยหมอนี่นี่เอาแล้วไง มันเจสปอนตรงนี้วะ นายสู้กับเราต่อ นายสู้กับเราต่อ นี่ไง อืม มัน อืมโอ้ยตัวมันเล่น เอาดิ มาดิมาดิ กระตูนผมมา โม้ยเจ็บ โอ้ยผมโดนเนี่ย skill bug เกมนี่นะ ศูนย์ผมมา โอ้ยยังไงโดนละ เอามาให้ผมตกน้ำชัวร์ โอ้โอ้นี่ เอ้ยผมห้ามไอ้หนีมั่งกูหนีกลับอืม กูหนีกลับมันหนีกลับผมก็หนีกลับเอาดิ โอ้ยโอ้ยโดนมันเล่นเลย เฮ้ย ช่างมันผมอะผมก็ชนะสองมันตายแล้ว โอเคผมว่า skill นี้ผมกลับไปเปลี่ยน skill ว่ะไม่เอาละผมเอาหิ่งห้อยเพลิงกว่า มันจะล็อกเป้าได้หิ่งห้อยเพลิงอะเอาจริงนะผมมาดูหิ่งห้อยเพลิงอะดูนะ เนี่ยคุณผมดูเหมือนมันกระจอกนะแบบไม่แน่มันจะล็อกเป้าได้เออแต่ผมดูมันเหมือนกระจอกจริงนะ อันนี้คือคำคิดของผมอะของผู้เล่นนะโอ้บอกเลยเห็นมาที่นี่ไม่ก็เจอไอ้พวกใช้โปรแกรมโกงทุกทีเลย อืม หิ่งห้อยเพลิงเนี่ยดูเหมือนกระจอกนะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองบอทสักบอทตัวนึงนี่ เอ้ย ผมพัน ร้อย อีกห้อยเพลิงมาเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวห้อยเพลิงกูกระจอกนะคุณ มันโดนมั้งเนี่ยเดี๋ยวขอลองบอทสักบอทตัวนี้ผมบอทอยู่ไกลนะผมลองเอาเล็งดูนะ ก็โดนอยู่ดีกว่าเออทำไมคนไม่โดนเนี่ยเออฮาคิต่างกิจการเปิดเนี่ย โอเคมาหาฐานที่นี้มั้งครับ เราจะแย่งร้านเขากันแย่งร้านกัน วันพัน หิ่งห้อยเพลิงโอ้ยห้อยไม่โดน โอ้ยหลบได้เนาะ อืมหิ่งห้อยเพลิงครับไม่โดน เฮ้ยมันโดนไหมเนี่ยฮีบ็อกของพาร์ทเนี่ย เอาแล้วมันล้างแค้นผมเลยก็ อาชาร์จเลย มามา ผมไฟผมมันจะเล่นกระจอกปะเนี่ย ผมให้เพลิงครับ ไม่โดน ตรงนี้มุมสูงครับ ให้เพลิงมา กะ <laughs> โดนเฉยเลย เล็งเป้าโดนเฉย ครับ ต่อไปเดี๋ยวหาจากการศัตรูก่อนตู้ต่อไหม เอาต่อปะ รู้สึกมันไม่เอาแล้วโอเคไม่เอาแล้วไปหาคนดีกว่าไปทุกคนผมเป็นข้างหน้าแม่งไฟกันเดี๋ยวคนแม่ง ไปไปเราไปทำการไปเสือกเขาก่อนเนาะ มาแล้ว ฉันมาแล้ว มันเปิดพีพีไหมเนี่ย โอ้แล้วผลแสงด้วย โอ้คนมันหนีไปเลยคุณ ผลแสงปั๊บบินหนีปั๊บเลย เจอผม เอ้าผมที่จะหาค่าหัวสามไอ้หมอนี่วะ ผมหาใครดีอะผมไม่มีให้ใครมาสู้แล้ว เอาผมทำคลิปนี้ไม่ได้ใช่ไหมไม่มีใครมาสู้ผมเลยแต่ผมปิดเล่นหลังไมค์ไม่มีคนมาสู้ผมเยอะเลยอาจจะเยอะกว่านี้อีกบอกเลย เอาไอ้คนหน้าก่อนแล้วมาไอ้ตัวนี้พอแล้วกันตัวท้ายพอแล้ว ขอโทษนะ อย่าหนีนะอย่าหนีเราเลย ลงไปลงมาอยู่นั่นแหละอยู่ค่อยเพลิง อืมเอาดิ หมุนตัว เรียบร้อยผมมา โอเค พอแล้ว เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อนผมนะใครที่ชอบเนี่ยก็ช่วยกดไลค์ผมนะหรือใครไม่ชอบคลิปผมก็สามารถกด dislike ได้ผมนะเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะครับแล้วก็ผมขอแค่คลิปนี้เนี่ยขอให้ใครมาคอมเมนต์พอแล้วผมนะผมชอบฟังคอมเมนต์กว่าผมนะไม่ต้องกดไลค์ก็ได้ไม่ต้องอะไรก็ได้ผมนะ หรือกดแค่แบบอ่าคอมเมนต์พอนะครับผมแค่นี้พอแล้วผมดีใจมากแต่คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมเล่นเกมให้หนูนะครับ